สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าก็จะพามาติดตามผลที่เราตัดกิ่งครั้งที่2มั่งครั้งที่3บ้างนะคะ คือมองดูแล้วตัดแล้วพอมันสูงไปก็มาตัดลงไปอีกเรื่อยๆนะคะ ก็ประมาณจะเดือนกว่าๆแล้ว วันนี้ย่าก็เลยพามาติดตามผลของการตัดนะว่าเป็นยังไงนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ คือต้องพยายามตัดให้มันต่ำนะคะ คือย่านี่หวังผลไป10ปี20ปีข้างหน้าที่เราดูแลไม่ได้แล้วนะคะ คนเก็บทีหลังก็จะได้ง่ายขึ้นเนี่ยอย่างนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ก็แตกกิ่งออกมา 4-5 กิ่ง อันนี้ก็จะไม่ตัดนะ จะไม่เด็ดแล้ว ปล่อยให้เขายาวไปเรื่อยๆ แล้วก็จะโน้มออกไป พอโน้มไปต่อไปเขาก็จะแตกกิ่งขึ้นมาตามข้อนะ เนี่ยให้ดู ข้างล่างนะคะ นี่ตรงข้างล่างที่ ย่าตัดเอาไว้ คือตัดครั้งแรกนี่ค่อนข้างสูงนะ เที่ยวหลังมาตัดลงอีก ก็ยังสูงอยู่ ก็เลยมาตัดรอบที่3นะคะ ตัดลงไปอีกนะ เนี่ย คือเวลาเขาออกยอดมาเนี่ยเขาจะยาวนะคะ เนี่ยนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งที่ตัดถึง3เที่ยวนะคะ เนี่ยขนาดว่าพวกที่ขึ้นมาทีหลังนี่ก็ยังรู้สึกว่ายาวอยู่นะคะ แต่ก็จะเลี้ยงให้เขาเป็นกิ่งข้างนะ ก็ตัดแต่งลองดูนะคะ เนี่ยมาดูต้นตอเขาที่ย่าตัดแต่งแล้วเนี่ย คือตัดให้ต่ำไปเลยนะ เพราะว่ากิ่งต่อๆไปเขาก็จะยาวขึ้นมาเรื่อยๆ อายุเขายืนยาวผักหวานเนี่ย ฉะนั้นการที่เราจะต้องตัดให้เขาเป็นทรงพุ่มเตี้ยไว้เนี่ยดีที่สุดนะคะ เนี่ยส่วนต้นนี้นะก็มีทั้งตัดมีทั้งโน้มเห็นไหมคะ กิ่งโค้งๆก็คือโน้มออกนะ จะไม่ให้เขาสูง พยายามทุกวิถีทางนะคะ ก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ เนี่ย อันนี้นี่เอามาให้ดูใกล้ๆว่าเราโน้มยังไงนะคะ มีบางกิ่งนะคะที่ไม่ค่อยจะสมบูรณ์เท่าไหร่ ก็ต่อไปก็คงจะตัดออกนะคะ เหมือนกิ่งนี้นะคะ เป็นตออยู่นี่ ก็น่าจะตัดออกนะ สำหรับพวกที่งอกขึ้นมานะคะ แตกขึ้นมา เราก็ปล่อยให้เขาโตไปก่อนนะคะ ถ้าเก็บกินก็เก็บยาวๆหน่อยนะคะ เนี่ย คือจะไม่เน้นนะคะ จะไม่เน้นเลี้ยงกิ่งตอนนี้นี่ คือพยายามจะหากิ่งที่เราจะเก็บเอาไว้เป็นกิ่งเมนต่อไปนะคะ เนี่ยอย่างกิ่งตัวนี้อยู่ข้างล่างเลยก็ตัดให้ต่ำไปนะ ก็แตกยอดขึ้นมา 3-4 ยอดนะ อันนี้ สำหรับต้นนี้นะคะ ก็เพิ่งจะเริ่มแตกนะคะ นี่ข้างบนสุดนี่ก็ตัดออกไปแล้วนะคะ คือถ้าขึ้นกระโดงแล้วเนี่ยเขาจะสูงเร็วมากนะคะ แค่เดือนเดียวก็จะสูงเป็นเมตรนะคะ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็ตัดเอาไว้ ก็จะคงประมาณนี้นะคะ ให้เขาเป็นทรงพุ่มที่เตี้ยก่อนนะเนี่ย ตัวนี้จะเป็นพันธุ์ใบใหญ่นะ เป็นผักหวานป่าพันธุ์ใบใหญ่ ซึ่งถ้าเราดูแลดีๆนี่เขาจะให้ยอด ที่อุดมสมบูรณ์มากนะคะนี่อย่างตัวนี้เป็น กิ่งเมนที่มันสูงขึ้นไปก็โน้มออกด้านข้างนะคะเนี่ย อาจจะโน้มไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ ถ้าต่อไปในอนาคตก็อาจจะตัดนะคะ ถ้าเราก็ดูไปก่อน ส่วนต้นนี้นี่ไม่ตัดนะคะ โน้มออกข้างทั้งสองข้าง เพราะว่ามีสองต้นนะ ถ้าตัดนี่ก็จะชะลูดขึ้นไป ฉะนั้นโน้มข้างเพื่อให้เขาแตกกิ่งขึ้นมาแก่งกิ่งกระโดงนะคะเนี่ย ด้านนี้ก็จะเอาไว้เป็นกิ่งข้างเลยนะ การแต่งต้นแต่งกิ่งผักหวานป่านี้ก็ตามสภาพของต้นด้วยนะคะ ว่าลักษณะต้นแบบไหนเราต้องการไปแบบไหนนะคะ ส่วนพวกนี้คือตัดนะคะ ตัดลงมาให้ต่ำ ตอนแรกก็สูงนะ ตัดยาวนะ เกือบจะ ถึงหน้าอก แต่ย่าคิดว่ามันสูงเกินไป ก็เลยมาตัดให้ต่ำลงไปเลย ประมาณครึ่งเม็ดนะคะ ในตัวนี้เนี่ยตัด ก็กำลังจะแตกยอดขึ้นมานะคะ ก็คงไม่เก็บรอให้ยอดพวกนี้เนี่ยเขายาวนะ ยาวแล้วเขาก็จะออกด้านข้าง และจะโน้มลงไปเลยนะ จะไม่มีกิ่งที่จะชี้ขึ้นไป ถ้าเป็นกิ่งกระโดงที่ชี้ตรงก็ค่อยเก็บออก หรือว่าอาจจะไปแต่งเอาอีกระดับหนึ่งนะ ส่วนต้นนี้นะคะ นี่ต้นนี้ก็เหมือนกันนะ เนี่ย ก็ตัดลงมาประมาณ60เซนนะคะนี่ เลยครึ่งเม็ดหน่อยๆนึงนะ ตัดเป็นครั้งที่3ด้วยซ้ำนี่อันนี้นะคะเนี่ยตัดรอบแรกสูงไป รอบ2ก็สูงไป อันนี้ก็เริ่มที่จะแตกนะคะ แตกกิ่งข้างออกมาแล้ว ซึ่งกิ่งข้างเหล่านี้ก็จะเลี้ยงเอาไว้ ถ้าเป็นกิ่งกระโดงขึ้นสูงก็จะ เด็ดออกหรือว่าตัดลดลงมานะคะเนี่ย ก็แต่งไปตามสภาพนะคะ หญ้าก็จะปลูกคละกันไปนะ ปลูกคละกันไป มีหลายอย่างกล้วย ทั้งไม้มงคล ส่วนต้นนี้จะเป็นต้นเล็กสุดนะคะนี่ตัดลงมาแล้วแต่ปรากฏว่าเนี่ยลักษณะของกิ่งกระโดงที่เขาจะชี้สูงขึ้นไปนะ อันนี้อีกประมาณ1เดือนนี่สูงเป็นเม็ดเลยนะคะเนี่ย ก็ยังรอดูอยู่นะคะหญ้าจะยังไม่ตัดนะคะ อันนี้จะยังไม่ตัดเนี่ย ก็จะปล่อยให้เขาขึ้นไปในลักษณะแบบนี้ไปก่อนนะ เพราะว่าต้นยังเล็กอยู่ เราก็ดูแลไปเรื่อยๆนะคะ นะอย่างต้นนี้นะก็จะโน้มออกข้างนะคะเนี่ย ถ้าเราจะไปปลูกสวนใหญ่จะมาดูแลเอาใจใส่แบบนี้ก็ลำบากนะคะ ค่อนข้างลำบาก ฉะนั้นอันนี้เราปลูกเอาไว้กินเราก็ดูแลมันได้นะ เราก็จัดแต่งทรงพุ่มได้ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ